มา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 3 สัปดาห์ของเรา 3 สัปดาห์ของเรา จะได้ตัวที่อยากได้หรือเปล่า เบิร์กแคมป์รอ เบิร์กแคมป์เดนิสรอ ทำภารกิจมา3 สัปดาห์ แล้วไปที่5 ดาวอิตาลีใครวะ อย่าซ้ำ ใครเนี่ย ใครเนี่ย โอ้ใครวะเนี่ย โอเคอยู่ไม่ซ้ำไม่ซ้ำซาโมราโน่ว่ะ มาเด้วันนี้ก็จะมาอธิบายการทำ quest สัปดาห์ที่ 3 นะผมเพื่อรับ Epic ฟรีครับเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ก็ต้องอธิบายก่อนเลยนะครับว่าใน 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาที่เราทำนะครับผมถ้าใครทำครบจะครบ 19 quest นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเลข 19/20 นะครับผมก็เหลืออีก quest หนึ่งครับแต่อันนี้ผมทำเสร็จแล้วนะก็เป็น 20/20 แล้วผมก็เหลืออีก quest หนึ่งครับที่ต้องไปทำนะครับ วิธีทำก็คือนะครับมาเลยครับมาครับเข้ามาตรงอีเวนต์นะครับผมกดเข้าไปครับ แล้วก็เลือกไปที่อีเวนต์นี้นะผมอีเวนต์ที่เป็นรูปวานบิสซาก้านะครับรูปนักเตะแมนยูไนเต็ดนะครับแล้วก็สังเกตตรงนี้ดีๆครับว่าจะมีกิจกรรม eFootball Festival กลมๆแบบนี้นะครับกิจกรรมนี้ทำได้นะครับผมอันนี้นะผมวิธีทำให้ผ่านก็คือนะผมเอานักเตะจากลาลิก้าสเปนครับยกตัวอย่างเป็นนักเตะจากบาร์ซ่าเรอัลมาดริดประมาณนี้ผมนักเตะจากลาลิก้าสเปนครับผมจะใช้เป็นเลวานดอฟสกี้แล้วนะผมเอาเลวานดอฟสกี้นะครับไปทำประตูให้ได้ในโหมดนี้นะครับทั้งหมด 5 ลูกนะครับผมพอยิงครบ 5 ลูกก็จะผ่านแล้วนะครับผมไปดูวิธีที่ 2 กันเลยครับวิธีที่ 2 ครับมาที่โหมดนี้นะครับผมโหมดนี้นะครับที่เป็นรูปสโมสรบาร์เซโลนานะครับกดเข้าไปแล้วก็เราจะเจอกับบอทบาร์เซโลนานะผมต้องเล่นให้ชนะให้ได้นะผมชนะให้ได้2 อันนะครับผมตรงนี้ก็จะผ่านเหมือนกันนะครับแล้วก็วิธีที่3นะผมวิธีที่ 3 เข้าไปเล่นในโหมดนี้นะผม eFootball League นะครับ eFootball League โดยการทำประตูนะครับให้ได้ทั้งหมด 6 ประตูนะครับจะกี่เกมก็ได้จะเล่นกี่เกมก็ได้ครับขอแค่ทำประตูให้ได้ทั้งหมด 6 ประตูก็จะผ่านแล้วนะครับผมก็หลังจากที่ใครเคลียร์เสร็จเรียบร้อยตามที่บอกนะครับผมครบ 3 สัปดาห์แล้วก็เคลียร์ quest หมดเรียบร้อยตามที่บอกนะครับก็จะได้รับเลยนะครับผม Epic ฟรี 1 ตัวนะครับผมโดยกดรับมันจะเป็นเครื่องหมายสีชมพูรูปกล่องของขวัญแบบนี้นะครับที่ อันแรกฝั่งนี้นะครับผมแต่ของผมรับไปแล้วมันก็เลยไม่มีนะครับมันจะไปอยู่ฝั่งที่2นะครับมันจะไปอยู่ฝั่งขวาแทนนะครับ ก็กดเข้าไปรับแล้วก็ไปเปิดได้เลยนะครับผมประมาณนี้ครับผมใครเปิดได้ตัวไหนกันบ้างก็มาแชร์กันหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ